สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุขคนนะครับ พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับโต้งอีสานพาเที่ยวมือนี้พาพี่น้องเดินทางอยู่บน ทางหลวงสมุทรสาคร นะครับ สคนะครับสามศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เส้นนี้จะมุ่งหน้าไปยัง อำเภอกระทุ่มแบนนะครับออกจาก แยก บ้านแพ้วนะครับออกจากสามแยกบ้านแพ้วมานะครับ อาจจะมาตัดกันครับ สี่แยกสวนส้มนะครับขาตรงไปก็จะไป อำเภอกระทุ่มแบนนะครับถ้าเลี้ยวขวา ก็จะออกพระรามสอง ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะออกคลองตัน นะครับ ถนนเส้นนี้ เป็นถนนสองเลนนะครับพี่น้องครับเป็นถนนสองเลนสวน ถนนระหว่างอำเภอ บ้านแพ้วกับอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ บรรยากาศสองข้างทาง ส่วนมากก็เป็นสวนนะครับพี่น้อง เป็นสวนบักพร้าวคือเก่าละนะแถวเนี่ยสวนบักพร้าวสวน ผลไม้ละ ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสาครนั่นก็คือมะพร้าวน้ำหอม บ้านแพ้ว ครับ หลายหลายอย่างนะครับ แถวนี้ปลูกได้หลายอย่างหมักลำไยก็ปลูกได้นะครับ กล้วยหอม บักซีดา หมากองุ่น ปลูกได้หลายอย่างนะครับปลูกบ่ได้แต่บักทุเรียนนะครับแถวนี้ ปลูกได้แถวนี้รวยอือซ่าเลยแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็รวยบ่หวาดบ่ไหวอยู่อันนี้เป็นคลองตะคำนะครับนะเป็นสะพานข้ามคลองตะคำ สะพานที่ อ่าคลองที่ผมพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าแข่งเรือมื้อนั่นแหละ ย้อนกลับไปก็จะเห็นอยู่นะครับในคลิปที่ผมลงไว้ นี่แต่สวนนะครับสวนบักพร้าวขึ้นใหม่ได้นี่ อายุประมาณปีสองปี ข้าวปีสองปีนี่ก็ท่วมหัวเลยพี่น้องครับ แต่ว่าคันปลูกอยู่บ้านเฮานี่ก็คือนานได้กินหมากแต่บ่นี่ แต่ว่าคันปลูกแถวนี่เดี๋ยวโอ้ยข้าวเดียวสัตว์ดงๆขึ้นนะครับออกหมากออกผลเลย มันเป็นน้ำน้ำน้ำดินน้ำน่ะผมว่า บรรยากาศสองข้างทางก็เขียวขจี อีกเช่นเดิมนะครับเช่นเดิมเช่นเคย กับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยว <laughs> มาพอกันอีกเส้นเดิมเส้นเคยครับพี่น้อง <laughs> เบาน่วงหัวมวนกันไปครับพี่น้องครับ อัดคลิปเส้นทางให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ โรงเรียนบ้านดำเนินสะดวกนะครับเข้าไปข้างในนี่ มันก็จะผ่านอบต นี่แหละอบตอยู่ข้างหน้าเลยครับจำบ่ผิด อบตอีหยังน้อนี่เนาะ เดี๋ยวผมหยีกันนี่ละนี่ละ <coughs> องค์การบริหารส่วนตำบล สวนส้มหรือเปล่าเนี่ย องค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้ม เดี๋ยวก็จะไปตัดออกสี่แยกสวนสมนะครับ ผมก็จะเลี้ยวขวา ออกถนนพระรามที่สองนะครับ ยังบ่ไปฮอดพระรามสองเลยเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตถนนพระรามสองพี่น้อง ได้รับชมกันอีก ครั้งนะครับเพราะว่าผมผ่านไปรอบนึงนะรู้สึกว่า คืบหน้าไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพี่น้อง อ่าช่วง การ สร้าง มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นะครับ หรือว่าทางด่วนพระรามสองนะพี่น้องครับ นี่เป็นโรงงานบักพร้าวเลยนะ โรงงานมะพร้าวน้ำหอม เคเฟส เคเฟสนะครับโรงงานบักพร้าวน้ำหอม หอปองหอหักขึ้นไม่หลายนะครับน้ำมัน เพราะว่ามีโรงงานเขามาเด้ สวนบักซีดาสวนกล้วย เอาชมบรรยากาศไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะฮอดสี่แยกเดี๋ยวผมก็ จะปิดคลิปแล้ว เพราะว่าเส้นนั่นกับพาพี่น้องเบิ่งเราได้เส้นสวนสม สวนส้มไอ้สิออกพระรามสอง สวนไอ้ภาพมันก็เต้นแหน่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขี่บนถนนคอนกรีตนะครับ มันก็เป็นจังซี่แหละ แต่ถนนลาดยางบ่เต้นเด้ถนนลาดยางขี่นิ่มดีดี ทึบ นั่นไง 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 มังกรทองออกมาพี่น้อง กล้วยกล้วยเลยคุณน่ะลูกอีแข <laughs> หลายคือหยังเด้พี่น้องครับพี่นี่ ว่าธรรมดาเด้ ใกล้จะถึงแยกสวนส้มแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้ว โค้งหลายแนงหน่อยเด้อครับพี่น้องเส้นนี้ ถ้าผู้ใดสิมา ผู้ใดสิใส่ทางลัดเส้นนี้ โค้งหลายรถกับพอประมาณอยู่นะครับ ก็ถือว่าหลายอยู่รถก็ได้แล่นเข้าแล่นออก เป็นทางลัดระหว่างอำเภอเนาะมันสอดออกไปพุ่นได้หลายหม่องหลายทางแหละครับ สอดออกนครถมบ่สอดออก ลาดลี่ลาดออกเมืองกาญได้เบิดนะครับ ผู้ใดอยากให้พาไปวัดสวนสมเนี่ยยกมือขึ้น <laughs> ยกมือขึ้นเลย เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิพาไปวัดสวนสม นี่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ถ้าเลี้ยวขวาไปออกทางหลวงหมายเลขสามสิบห้า ทางหลวงหมายเลขสามสิบห้านี่คือทางหลวงเอียง ก็คือถนนพระรามสองแหละครับ ถ้าตรงไปข้างหน้านะก็ ไปกระทุ่มแบน นี่ก็เป็นสี่แยกใหญ่นะครับทุกคน สี่แยกใหญ่กลางสวน สี่แยกสวนส้ม มืดมาแหล่มาก็จักสิตกบ่ตกดอกพี่น้องครับ ทำทรงซื่อ ลมพัดไหลหนีบัดนี้ เดึกมาเปิดแอร์นอนคือเก่าฮ้อน นะพี่น้องครับคลิปนี้ก็ สมมาภาคควรแล้วเนาะพาพี่น้องชม ทางหลวง สมุทรสาคร ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับเส้นลัดออกมาจาก บ้านแพ้ว มา บรรจบกันอยู่ที่สี่แยกสวนส้มนะครับ
กินก๋วยเตี๋ยว
เอาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องคันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ